เอาได้แต่หอม
อืม
สมบ่ เออ สมบ่ ไอ้แป๊บผงชูรสคือไปดม
มื้อนี้พา
มันมาถ่ายอยู่ไหนวะ
หมู่ แม่หมู่ยายมากินข้าวปลากินข้าวทุ่ง
เอออยู่หน้ารถ
สะสางสะ เออสะปลา
สมบ่
นะครับ
สมบ่สม พอดี ดี
นี่นี่
เอาเอาเอาหอมมาใส่ผงไว้ซะ
ปิ้งเยี่ยนปิ้งหนูต้มปลาคอปลาคอใหญ่
เออ เอาหอมใจใส่
เอาไปให้ให้มึงเก็บอยู่เมืองน่ะ
ไลฟ์สดตัว
ผงหันตัว เออผง
ลงลงคลิปเลี้ยวด้วย คนคลิปได้
จะว่าให้มันไปเอาให้หยังดอก
ของแท้
หน้า
นั่งสุยาห้วยของแท้
จ้า มันมีแซ่บแน่ โอ้ไปโลดก็ลืมคัก
นี่
ได้ลืมมีหลาย อ้าวโอ้ทานไฟพี่เอามากิน
กี้เขาพอดีนะกี้เขา ทานไฟทานกี้เขาพอดีว่ะ
เอามาตั้งมาตั้งพี่สะพาน
ที่ฉันแปดสิมันที่เรียบดิ
พี่พี่มองสีแดงจ้า
อันนี้เอาหยังปูบ่เอาเอาเอาเพียงเอาเพียงไอ้ยาอันยายยายรออยู่นั่น
เอาถังออก โอ้ แดงง่ายดอกเอามาตั้งไว้
เฟี้ยงนั่นแหล้วใส่เฟี้ยง
เอามาตั้งไว้เออ ซ้ำนี่บ่ชมนะนี่มึงทุกคนแน่
เดี๋ยวผงชูรสบ่ทันใส่
อืม
ก็เข้าใจอยู่หรอก
พาผู้เฒ่าผู้แก่มากินข้าวกินน้ำกลางทุ่งมื้อนี้
เบิ่งซะก่อนจะนอ
ครับบรรยากาศทุ่งกุลา
เข้าแล้ว
นี่
ไปหาไอ้นวลแน่ไอ้นวลเบิ่งแน่
ไฟใหม่สิ
ไม่นี่แล้ว
ไปหาไอ้นวลแน่ปลาหลายอยู่ไปเลย
นี่มาครับ มา สูบสะพอดีทงมาหน้าทุ่งกุลา พี่น้องสุขุสุขคนมาเด้อจับปลาน้ำกันปลาหลายมื้อนี้ ที่แรกว่าแต่บ่มีปลา พอสูบลงแล้วปลา ว่ามันหลายเติบแล้วร้อยโลพอแล้วปลามึงส่ง นี่ครับปลา ยังบ่ทันได้จับดอก แต่ว่าใครยิงเขากินน้ำก่อน ยิงเขาแล้วพุ่นละจังสิเจจับกัน มาสะ สะสะบ้านเฮาเอิ้นสะสางทั้งทั้งไทยก็จะว่าเอิ้นสะ เป็นสะเป็นป่าพุ่นนะครับปลาคอพุ่นนะครับตัวใหญ่
เรื่องมันพี่บอก จักคน
เอ้ยเขาเช้านำกันเด้อพี่น้อง
แดง
แต้มเลย
ป้าตาพายายพาพ่อพาแม่มากินข้าว
เออมากินเด้อ
เออต้มปลาแซ่บ
ปลา เป็นตลอดไป
ยามเช้าอากาศ
ก่อยละ
เย็น
น่าบอกกินไปยังตัด
ใจไปย่างหาปลา
อ๋อเอาไป
แล้วทุกคน
ชวนด้วยสองมิล
ไม่อยากเหรอ
บ่ยากหรอก
ไอ้ไหนผมเสร็จก่อนก็แทงเงาเลย
นี่นะถูปลาตัวใหญ่ๆนั่น
แต่เห็นว่าเห็นเบิ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพี่น้องมากินข้าวนำกันสู่ผู้สู่คนกินข้าวทง
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เออกินข้าวทง พาผู้เฒ่าผู้แก่มากินข้าวทงมาซ่าสาง ปลาคอใหญ่
โดนจับปลาคอใหญ่มัด
มีหอดไข่
ที่เจ้าตานเจ้า
สมเลยเด้อ
ไข่พร้อม
ให้เจ้าหน้าก็ได้
เออปลาโอ้ปลามึงมึงมึงเป็นแต่แซ่บมื้อนี้ฮอดไข่พร้อม
ก็ได้ เออของกับป๋า
เออ ไปไข่ยามใดบัดนี้มีหอดไข่พร้อม
ป๋าตัวป๋าพอใหญ่หมาเลย
เออ
เด้อบ่เด้อ
ลูกหลานก็ดีแห้ง
เออตะปูตะปูยัง
เออ ของกับป๋าตัวป๋าพอใหญ่
มีไงจังนั่นล่ะ
ห่วยเอิ้นยังไกลแต่เขาเอิ้นแต่เจ้าหน้าตอนตัว เอิ้นยังว่าไม่ไงจัง
จัก
บ่เอิ้นเบิดละ
เอิ้นเอิ้นมาโลด
ที่สางนางใหม่กับเอิญนะ
อืม ไปบ้านจะไปอื่นสันนี้
บ่เอิ้นเบิดละ เราก็อยากคือกัน
หาเรามาสองเนาะ
นี่ล่ะมือนี่ล่ะมีแต่มือ
ไม่ไงจังหมู่นั่นก็มากินน้ำกันพอไงกินข้าวพอ
มีอันมีแต่มือสมังอันจับปลา
ยังเข่านี่ไอ้นั่นนั่นช่วยมามากินนั่นเด้อ
เออสามเท่านี่สมังนึงมือสมังเท่านั้น
มากินเด้อ
เต่าเสือแดงแห้งคักว่าสิ
ช่วงขวาคอใหญ่
เออสามเท่ามือสมังเท่านั้นจับปลา
ยอดช่วยกัน
แดงแห้งคัก
แต่ว่าถือของแล้วที่จับได้บ่บุนี่
ลงจะฟังสาให้ได้โถ
<laughs>
เอาให้มันได้เด้อ มาพากันกี่กันกูเป็นคนล่างอยู่เถอะ
บ่สิ สิล่างอยู่เทิงบอก
นั่นเห็นว่าอวยนั่นบ่มีแต่คนอวยขึ้นหลังเทิงในวันนี้บ่มีคนลง
ขึ้นจะเลิกบ่ได้อีกแล้วไปคัดบานเรื่องบ่ได้อีกแล้ว
บ่บ่
เทรวมเลยเดี๋ยวไปคัดบ้าน
เออ โอ้บรรยากาศทุ่งกุลาพี่น้อง
อ๋อเทใส่ถังเลย เดี๋ยวไปคัดบ้านอีกที
เอ๊ะใช้ตังค์ถูก
วันนี้หนุ่มทุ่งกุลาก็หาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง
ทางอันล้วนเอามานี่
เอ๊ะไปพื้นรถก็ได้นี่หรอ
สวัสดีครับหนุ่มทุ่งกุลาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้มา
ไม่จะเกินรถเลยใส่
ตาพายายพาพ่อพาแม่มา
จับจับเลยตัวยังไงใส่ถัง
กินปลากินปลาทง ซาสาง
เออมึงลงเพจอยู่หั่นล่ะมึงจะได้
อากาศหนาวพอดีเลยอากาศเย็น
มามามาเขากล้องนั่นก็ยังคำเห็น
เขาเคยลงเนี่ย
ลงไป
นี่ครับอืมมา
ถ่ายเบิ่ง
เดียว
สุคน
เป็นยังไง
ไม่เต่าพันเดียวเต่ากับว่าเงินพันหนึ่งกูกับมาตาเอาเหรียญก่อนน่าสนะ
ไปเฮ็ดไปซื้อของ
ขายขายจะได้พ่อขายได้พ่อพันบ่ถ้าแม่นสมมุติว่าเฮาซ่าเลยได้พ่อพันบ่
ห่วย
หลายยังพัน
แต่จำว่า
ปลาพันหนึ่งมันบ่หลายดอกล่ะ
โลละร้อยกว่าบาทเนาะ
คันบ่สองสามพัน
อืมจับได้หลายดอกนี้ล่ะ
โลหนึงปลาตัวหนึงก็สอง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 ตัวก็โลได้มันบ่
โลละร้อยห้าสิบเนาะ
นั่นนี่นะ
ราคาแพงเลยปลานั่นอีนี่
ปลาตัวใหญ่นะ
ซ้ำโปรตีนนี่
ซื้อมื้อวานนี่สองร้อยตัวเดียว
ตัวเดียวสองร้อย
นี่แม่ซ้ำโปรตีนนี่แม่
โลกว่า
แม่บอก
หกสิบบาท
อืม
ร้อยห้าสิบโลหนึ่ง เบิ่งดู
นะ
ปลามีราคา
ซ้ำที่บักโนมันจับขึ้นมาเนี่ย
อืม
ในคุ้มค่าสั่งเลยล่ะ
ตัวหน่วยจะมาได้คุ้มค่าพันหนึ่งแล้วได้ค่าน้ำมันแล้ว
อืม
ได้บ่ได้ก็ช่างมัน
มันลง มันลงไปจับหางสูบข้าวเดียว
แต่จะได้ ไปกินทุกคน
จบแค่ปลาดูอ่านปลาดูขึ้นมาไหม
กินข้าวตัวนะ
วันนี้ปลา
ปลาดุกน้อยอยู่จับ
กินข้าว
นี่เขามีใหญ่
จับมือจับได้หางสูบดิน
กินข้าวละ
จับไปในหางสูบ
ทำคุณมาได้จับข้างในดิน หางสูได้แล้วพันหนึ่งนะ อืม
ขายไปตัวพันหนึ่ง
อันอันอันหมูส่วนนั่นบ่ทันจับ ส่วนมันดิ้นลงมาน่ะ
อืมน้ำฟังมันสิหลายอยู่
เออเจ้าคนส่วน ตัวหนึ่งบอลเดะเดะขวานขวานปุ่งลงว่ะ
นี่ตัวหนึ่งบ้านอยู่หันบักไง
ใหญ่แค่นั้น
อยู่ตัวนี้
อยู่ตัวเดียวเหรอวะ
อยู่น้ำกงยาง
ยากที่ตัวเดียวสองกับบ่ฮู้
ไอ้ขวานใหญ่ๆแบบดิ้นนุ่มรับเลยมันมันจะในแห้ง
สอง อยู่น้ำกงยางก็อยู่ขอน
มันตัวใหญ่นี่
โมสิบายโมสิบาย
อืมเออมันสุรินทร์เด้อนี่มวยสิบายก็มีเออ
นี่ยัง ไม่กินควรพอ
ได้ให้
เอา
สิบาย
พี่ให้น้องไปกินมาก็ดีแล้วล่ะ
มาเด้อพี่น้องทั้ง ทั้งสุรินทร์เฮาก็มวยสิบาย
เอา พอแล้วเด้อ
โมสิบายตัว
โมบายเออ
มันสิล้างฝาบ่ได้
เอ้าภาษามันไม่เล่น
โอ้หมดพอดีเลย นี่ฮะไปซื้อมาอีกแล้วหมูส้มนี่บ่พอ
เอาของกี
บ่บ่บ่เดี๋ยวปลา
เนี่ยเขากินในยาเขาบ่กิน
นี่ไปบาดแค่ไม้เท่านั้นแหล้ว
ให้ไปกินข้าวอิ่มอ่ะนะ
บ่ บ่เราก็กินน้ำของธรรมดา
อยู่บ่ได้หรอก บ่ให้บ่บ่อยู่ดีหรอกเพราะว่าปลาไปแล้ว
น้ำบ่กินดอก
เราให้แล้วพ่อเนาะ
จ้าคลิปหน้าคลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้องแค่นี้
คุณไปกินอยู่บ้าน
ดี
ล่ะสวัสดีครับ